แม่บ่เห็น
สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับมื้อนี้มากินข้าวปลาครับพี่น้อง เอออยู่หน้าหมูครับคักขนาดได้นี่ มื้อนี้นะครับ มีทั้งย่างหมูย่างปลาครับ ตอนแรกต้องเริ่มหมูซะก่อนครับหมูดำแล้ววะเนาะขาเนาะ หมูดำครับ สุดยอดเลยหมูป่าครับหมูป่าหมูป่าเทียมเนาะเลี้ยงอยู่บ้านครับ ไปเบิ่งครับว่าเป็นตะกินทำไดครับตำบักหุ่งก็มีเลยพี่น้องเลย สุดยอดเลยนะครับโอ้ดีครับตำบักหุ่งครับไอ้น้อง อันเนื้อหมูย่างครับพูดแล้วหนังมันผลโตครับสวย
บ่ได้เอาบีหมูเนาะ
หนังมะยะมาซอยครับ ตำบักหุ่งสุดยอดครับผัก ผักกับผักในบ้านนะครับเนี่ยผักสลัดในบ้าน อ่า เครื่องดื่มกับทั่วๆไปครับทั่วๆไป
ส้มก็เอาอันนี้ใส่มะเขือไข่บ่ได้มีมะเขือน้อย
นะครับ
ใจ
ข้าวเหนียวครับ ผมสุดยอดเอาเข่ามาเพื่อน
จุกบ่ฮะ โอ้ยเอามาเดี๋ยวเบิดใส่เจียวนะพอดีแล้วเบิด
ได้แล้วนะ
อ่า โอ้ยหั่นหนังมันมาพอ เป็นของแท้พุ่น กุกของเข้ากับปลาแดงครับมื้อนี้ กุก สลาเวลามาเป็นกุกให้มื้อนี้เพิ่นว่า
เอาหนังมันก่อนละ
ครับ ว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานครับการบำนาญรับนอนกินเงินเดือนซื่อๆเพิ่นว่า
เดือนละแสน
อ่า อ่าเขามื้อใดเขาให้ไปสอนก็ไปสอนพิเศษอยู่ว่าซั่น นะครับ
สอนใช้นะ
สามแยกพุ่นแหล้ว
แล้วเล่นไพ่
อืม <laughs>
หารายได้พิเศษ
อะไรพิเศษ สุดยอดเลย นี่ครับน่ากินพุ่นนะครับหนังมันโอ้ยพุ่นละตัวพุ่นละผมมัก หนังหนาผมสิซิมหนังมันพุ่นละครับ หนังหมูปลาได้น้องเลย สุดยอดเลยครับ พุ่นน่ะผักจากลัว
ยี่หร่ายี่หร่า เออ
ผักยังอันนี้ใบยี่หร่ามันต้องผัดเนื้อเด้ ผัดเนื้อผัดอะไรสุดยอดผัดใบยี่หร่า
เดี๋ยวมึงดูชิมมึง
มากับหมูคือเก่าครับโอ้ท่านประหลัด
เดี๋ยวได้คำเขา
พุ่นน่ะข้ามเข่าเพิ่นนะครับ อ่า
อ่าซี่โครงบุญมา
ไอ้เจ้าของช่องบ่าวแฮกกินแซ่บกินนัวนะครับนี่ กำลังสิตั้งช่องว่าซั่น
หอพักยี่หร่าวะ
เออหอพักยีราเอ้ยเอามาครับเพื่อน น้ำจิ้มคักๆเกลือเทศ เป็นได
คำเขาอะ
บ้าเฮ้ยตุยเลย
เต็มปากเต็มคำเลย
เต็มปากเต็มคำคักขนาด คุณครับ
เพื่อที่เพื่อที่พ่อของป้า
อ่าเชฟจากยโสธรเขตสามครับ เสือเพิ่น เจเผย ว้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นลูกเป็นลูกเคยนักฟุตบอลบ่
เอ่อมีลูกเคยเป็นนักฟุตบอลครับโตจังหวัดยโสธรมันเลยได้เสือใส่เสือยโสธร ครับ
ครับเฮ้ยเผ็ดดีบ่
อืม
ชิมมึง
นะครับชิมไปยี่หร่า
อืม
ยี่หร่าครับ ยี่หร่าลดร้อนแรงนะบ่เพิ่นที่เอาท่องแต่นิดหน่อยเนาะ อืม ข้าวเหนียวครับน้อง ตำบักหุ่งไปแล้วครับพี่ ใส่กับหนังหมูครับ เป็นไงเอาจักบาทอยู่
ไปมิดไป
ปากบิดไปครับคักปันยัง อืม มีลูกบอกลูกไม่ลามบอกหลานพี่น้องเลย
เป็นอะไร
แซ่บ แซ่บครับแซ่บ ครับ
นี่มันเป็นโอ้มันไปงาน
พูดอ่ะเพื่อนผมก็ได้
มันไปภาคบ่อน
อืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อพี่น้อง wangkham family ช่องหน่อยๆอยู่ในอ้อมอกน้ำใจครับ อืม ถ่ายยามว่างยามหยังนี่แหละครับผม หนัง
มันนี้อยู่ทุ่งนาเด้อมันนี้
มืออยู่ทุ่งนาครับ
อยู่เถียงนา
บรรยากาศ ลมพัดว่อยๆครับ
เถียงนาช่างแต้ว ช่างแต้ว
ทางจีพรหมูทำอย่างหมูครับผม
ของนาเด้อ
สั่งไงใจจะปอดกองหน้าเด็กกีแล่นหมู่ว่านโมงอย่างสวยงามครับ เสร็จเขาเสาแรก ครับบรรยากาศ
ก็จะไปเตะกันมากก็มีว่าไง
ตามท้องนา อ่า
เอาละก็ได้เลยปลาหลายรุ่น
นี่บอก
มา
ไป
ก็
หลายรุ่น
เมื่อไรเคย
มีว่ากันนะ
เพราะ
เก็บมาแข้งคมให้เอา
ก็ปลา
เตะมากกับเพราะได้อาศัยเพิ่นนี่แหละครับทำตะกอกับเพิ่นเรียนหันนี่จักหน่อย ผมก็ได้แต่ทรงนี่ละ
ล้าง ล้างมือเพิ่นยิงบ่ได้หมู่ก็จมให้
เออผมได้ ผมได้แอดซิดเต็มเมื่อวานผมได้แอดซิด
ลูกลูกโขกปะ
ร้อยลูกโขแหละผมเตะมุมไปเพิ่นเนาะ
โอ้ย
แอดซิดได้บ้านม่วงงานด้วย
ไปบ่ได้นะฮะคนนะ
นะครับลูกนะผม
พักพักอะไรสารเด้อมาแข้งคมก็มีแก้เบาหวาน
ผมมาครับ นะครับ กุ๊กเขาคือเป็นนังคือผมมากินกุ๊กเขา ดูหรอครับ ใหญ่ผมหมอนี่เออคักขนาด
อืมจะมาหงพักขนาดเลย
ติวเล่นบ่ครับผม
บ่ต้องมีบักนาวมันจะใส่แต่มะเขือเทศน้อยอยู่ป่าพี่
บอกครับ เอาเอาส่วนแฟนคลับมากินนะครับ
อืม
อยู่อยู่ใส่ก็
มามามา
พิกัดนาคอย นาคอยวังยางนครพนมหัวไหล่นะ
ห้วยไร่เด้ อืม
อืม
บ้านเอ่ออยู่ห้วยไร่บ้านนาคอย
หัวไหล่บนนาคอยเนาะ
อำเภอวังยาง
อำเภอวังยางนะเพื่อนเนาะเออพุ่นน่ะ อ่าต้องการนี่เล็กพี่เล็กเพิ่นนะครับพี่เล็กเพิ่นเมื่อวานเนี่ยเพิ่นเฮ็ดบันไดให้อยู่ ช่างเชื่อมช่างเชื่อมพี่เล็ก ปีชาชนะ ทุกอย่าง
เบา
เรียกกระบาว
อืม
โอเคครับนี่ครับซี่โครง
บ่ชนะแต่เมีย
ซี่โครง
โอ้ย
ฮะ
บ่ชนะแต่เมียไปกัน
บอชนะแต่เมียครับ หมูปลายน้องเลย ครับผมมาแข่งผมพี่น้องเป็นสมุนไพรเป็นบ่นี่
มีมาแล้วมัน
สมุนไพร
อืม
บาวุธเพิ่น
มันอยากมาได้ถึงแบบนี้
ครับ แกงขมครับ แนวขมขมนี่มันอยากเป็นยาเลย
แม่โอ้ยกินเครื่องของห่อเลยนะ
เครื่องของห้องแล้วเขากิน
ตำ มุ้ยของนาวก็แซ่บป่ะเนาะ
อืม
อ่า
อืมน้ำมะฮุงนี่คักขนาดนี้
เพื่อนหน้ามึงจื้อไว้แบบว่าขึ้นมะนาวก็เตรียมมาเบิดเลย ทั้งหมักนาวทั้งหามาไปแล้ว
แซ่บขนาดครับ
รถเขาตัดข้าง
เอามันมากินกัน
เอาเลยเอาเลย
ให้เพื่อน
ว่า
โอ้โห
อืม
ไว้หันละถ้าทางงัวบ่
สุดยอดเลย มันยอดเยี่ยมเลยเพื่อน
กินปลาไปอย่าอย่าลุยเลยได้กินปลาเต้าไปแล้วมันเสียใจได้
โอ้ลืมปลาเลยเนาะ
กินไปเรื่อยๆ
ปลายังอยู่สาเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้พุ่งรถแล้วมีความโอ้สิเผาแล้วครับ
บ่แล้ว
ใกล้ใหม่เบิดเลย
ปลานิลกับ
เกลือ ครับครับครับ
ปลานิลกับปลา ตะเพียนเนาะปลาปากเนาะท่านเนาะ โอ้ยอย่าลืมนะครับฟาร์มสีพรฟาร์ม
รอฟัง
สีพรฟาร์มอีกแล้ว อุ่นเส้นบักหุ่งก็ได้ครับพี่น้องซับไว้ตลอดเวลากินเบิ้ลมือว่าท่านกินจนง่วงออกลูกหมดแล้วมื้อนี้ กำลังเฝ้าน้องง่วอยู่ครับตอนนี้
ยังมีน้องงัวยังมีน้องงัวเด้อแต่ว่าอีกเจ้านึง
ยังมีน้องง่วอีก
บ่อยากไปให้น้องงัวอยากให้น้องเมีย
ครับปลา อืม ของแซ่บกับพี่แล้วครับพี่
น้องเมียก็กระเทยเอาอยู่
เออผลทั้งย่างทั้งหมูก็ย่างปลาก็ย่างครับไอ้น้อง
มากระเทยงามเว้ย
คักขนาดเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มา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 
เบิดอยู่นี่แหละครับสีพรฟาร์มครับพิกัดวังยางนาคอยบ้านนาคอยนะ วังยางนครพนมครับมีปลากินตลอดปี ซานี่มาตอนใดก็ได้กินครับผม ตะเพียนครับไอ้น้อง เซฟมื้อนี้เซฟเตา
ยังไงเดี๋ยวเอ๊ะตอนนั้น
เอ่อเซฟเตากิติพงษ์วงนายโกด
เดี๋ยวหนึ่ง เอามึงลงเตียงมึง
นอกจากสิเว้าเก่งแล้วก็ตึกปลาเก่งหมอนี่
ฮะ ไอ้
ครับปลาตะเพียนมันก้อยบ่ครับนี่ก้อยบ่
ก้อยครับก้อยก้อย
เอ้ยพุ่นนะ
ย่างหัวย่างหัว
อืมเอิ้น แต่ว่าซักนี่มันเป็นลุงบ่ได้แต่ว่าเอิ้นมันหำนะครับมันหน่อยกว่า
เกินรถในไหนก็ได้ค่อย
ทำอย่างนี้ละเจ้าน่ะ
ลุงเต้าลุงเต้า
ห้าเต้านะ
เกินบักก็ได้
ทำง่ายทำง่ายเออทำง่าย
ทำน้อยๆหนึ่งจะได้มีหลายคนที่ชื่อ
เออ สุดยอดเออ เออ โอ้ยนะครับกำลังแหมกำลังแหมไปเนาะ สุดยอด
ผู้หนึงกัน
จังจังหวะ
จังหวาจังหวา
จังหวะ
จังหวาช่องเป็น
ลุงเราใส่ตัวนี้
โอ้นี่ครับกำลังสิก้อยปลาตะเพียน
เริ่มหนาวแล้ว จังหวะ
เราใส่เราพอเราตองเนี่ยบ่
หน่อยครับ เบ้อพุ่นน่ะ
จังหวะ
เตา
ก็ระเบิดในเตา
กุกกุก
เตาก่อยปลายคนกิน
ก้อยปลาคักขนาดเบิ้งพุด ปิ่งหัวมันทีครับพี่
อ๋อคนซื้อลิงบ้านใหม่มีคอยชวนคือก็ไม้แข่งกับเจ้าโบกล้าแข่งได้
อืมสิสุกแล้วปลานิ่น สิสุกแล้ว
มันอวน
คักขนาดไอ้น้องเอ้ยปลาจากซ่านะครับนี่จากบ่อนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเป็นคู่ซ่านะครับตรงนั้นครับ กิน สวนเพิ่นก็มีผักเบิดทุกอย่าง บ่ต้องไปเอาผักซื้อเลยครับปลอดสารพิษครับที่นี่ นี่ครับปลานิลย่างเพิ่น สุดยอดเลย
ไปยิ่งเลี้ยงมาใต้
อยู่ไสขันเอาไป
หัวมันเลยครับ
เปิดนะ
หัวมันก็คักได้ปลาตะเพียนนี่ย่างหัว แจ๋วเลย ย่างหัวมัน
เอาน้องเหย้าน้องนอนเด้อ
โอ้ของแท้เลยครับไอ้น้องเอ้ยสุดยอดครับ ตอนนี้ปรุงแล้วครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ลายแซ่บลายเครื่องบวงมันใส่นะผงชูรสนะป๊าด
จุ่มสีลูกทั้งยืนก็มี
แน่นอนสุดยอด
แม่น
เอาไปมันจิ้มก่อนมันจะได้รู้
ว่าแม่นว่าแม่นใส่เกลือพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เบิ่งบ่คัก
ใส่ปลาแดกอยู่ปะเนี่ย
บ่ได้แต่ผงชูรส
ใช่มันแสบไปไป
เอาอันนั้นอันนั้นดีจ้ะ
โอ้น้ำปลาดีใส่ลงไป
อันใส่ปานนี้เนาะถ้าไผบ่แซ่บก็ไปหาหมอผิดปกติ
เอ อใบหูเสือก็มาแล้วพุ่นใบหูเสือมาแล้วครับ
ยาผ้าชิมนี่
บ่โควิดกะ
อย่างคัก
คือว่าไข้หวัดใหญ่เขาแทรกเซาแล้วคือไป
ได้หลายเสียบหลาย
อ๋อ
หาหมอแล้วนะแต่ไปบ่แซ่บเลย
ปลาแดกปลาแดกนะครับใส่ก้อยปลาต้องมีปลาแดกให้มันนัวเนาะ
บอกเป็นเด้อไผบ่แซ่บก็ผิดปกติแล้วจำนวนนี่
แม่น เกลือใส่หรือบ่เกลือ
เกลือใส่แต่ตดขันแล้ว
เออคันบ่ใส่เกลือนี่มันพิษเลยนะต้องใส่เกลือ
ไปปากครับไปเด้อ
ผักหอมเทลงเลยบ่นี่ เดี๋ยวถากุกเตาก่อน สุดยอดไอ้น้องเอ้ยของแซ่บอยู่นี่แหละก้อยปลา ดึงหูกระบอกครับผม
ของแซ่บอยู่ที่ไผมาก
ครับคันต้องการงัวใหญ่แต่พูดครับทวิตฟาร์มนะครับนะ มีขายมีอันนั้นพร้อมอย่างก็คือผสมพันธุ์
ตัวละล้านก็มี
ผสมพันธุ์
คนกับผสมพันธุ์กันได้ครับเด้อ
เนี่ย เคยเคยเอาลงเท่านึงแล้วเดี๋ยวจิไปไทยอยู่ครับผม
บ่ได้ไปเอาตะงัวไปได้ครับคนจะผสมพันธุ์ก็บอกได้นะ
เตา เพราะว่าแล้วเมียผู้ที่ได้
สุดยอดเลยครับผมพริกสดพุ่นน่ะ
เดินเราดับ
ตัดเครื่องเลย
ปลาธรรมปลาธรรมชาติแบบนี้
โอ้จากสามท่อนซะเตาเอ้ยท่อนใหญ่พอ อืม
บ่เพ้นพิงบ่เชื่อค่อยบ่
อ่ะ
นี่เก็บมาทราบคุณหน่วย
เนี่ย มันหวานนะพิงนะ
<laughs> พริกอ่อนเนาะเตา พริกอ่อนพริกอ่อน
การมันเฮามีอย่างสีมันก็คักแล้วเนาะเฮ้ยนี่
มักแต่แนวของอ่อนเนาะตัวเนาะ ของอ่อนๆนี่มัก
บ่เมียของเท่านะ
ไปซื้อของตลาดกินไปสั่งกับแกงเขาไม่เสียได้เรามีของซื้อจะเข้าปลาใส่เลย
เนี่ยของเฒ่า
กลางแง่
เทอาเทอาเดี๋ยวคุกบ่ได้คุก
เอาแบบสดๆเลย
เออไอ้คนนะ
โอ้สุดยอดเสียบเต่า
เสียบเตาครับบดใส่เลือดบ่
บ่บ่เลือด
มันบ่แม่นก้อยเนื้อตึมตึม
ตั้งตัวนี้ก็ไม่ได้เตากินครับ
นี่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 เบิ่งมืออาชีพเฮ็ดนี่ต้องบีบ ต้องบีบบางนาวพร้อม
ให้มันให้มันยุบจังหน่อยนะ
จะใส่มะนาวสีหอมอีกแบบนึงนะ
นี่จะหน่อย บ่อันนี้มดแดงจัดการแล้ว พูดปลาสุกแล้วครับพูดน่ะปลานิ่ม
อย่าไปบัง เออให้เพิ่นถ่ายกล่องเอาซะก่อน
ท้ายแล้วท้ายแล้วเออพูดนะ
เตาซิมรู้หามันเบื่อหามึงไปจับหันจะหนีใส่บัดตายก่อนหมูให้อยู่ที่
พูดนะครับ เสียเมียอสังหาครับผม
สิอยากแจ้งจางลงเบิ่งสีไป
อย่างนี้เป็นได
จางอยู่
แล้วไปเดี๋ยวไปมั้ย
ชิมมือนายชิมมือ
อ่า อ่ะบ่จางกับจางล้นเลยเนาะ
ไม่นึง
ใส่อีกน้อย
จางกับจางน้ำกันหั่นล่ะ
จำประเด็นคือน้ำปลา
อืม
อันน้ำปลาหน่อยเนาะมันมีกินน้ำปลาน้ำปลาบ่มีกินปลาแดกมันมีละ
เออไปละ
บ่ คันอยู่ต่างประเทศบ่มีน้ำปลาจังซี่เขาใส่แต่เกลือ อ่าโอเค
เอาอีกไงเอาอีก
เอายังคันอีก
อันนี้น้อยเนาะ
พูดมันถูกต้องแล้วครับ นี่นะเซฟมันต้องจังซี่
หอมมันนี่บ่อยากตีกันกับปลาบันไดนั้นบ่เกี่ยวกันบ่แม่นมวยปั้มมันปั้มกันยังไง
เออเออแม่น
ชิมมือดูเมียบัดในมือนะ
เอาเลยแล้วแซ่บก็แซ่บเลยแล้ว
บ่แล้วหมูหลายคนไหน
บ่ได้ยากเลย ป้าหมาตื่นเลยต่างเนาะ
เดี๋ยว
ในการรถอ่าชิมชิมชิม
เอาเลยเอาเลย
ให้ให้ข้าวนะบ่มีข้าวอันเขา
บัวขาว
อืม
คาดบันนี่นะ
เอาบุญด้วย ทดสอบทดสอบ
เตามา
ปลาหมอน
เบิ่งอยู่
ปลามอนปลาปลา
เรามักแต่อย่างหัวปลาประมาณ
ปลาเฮามันบ่แม่นปลาน้องหาปลาตาเฮาครับ
หมูข้าวได้เนี่ย
มันสิก้อยกับก้อยจังน้อย หัวจังน้อย
โอ้ยเตาเอ้ย
ผักผ่านอยู่
คักขนาดพันพัน
กูได้ได้ว่า
บ่พันนั่นแหละบ่งสิรถเครื่องบวงเนาะ
ถ้าไผบ่แซ่บก็ไป
พัน
ให้พี่นี่ชิมก่อนเอา
หาหมอ บอกเพิ่นได้เทศถ้าไผบ่แซ่บก็ไปหาหมอผิดปกติแล้ว
เอาซุกหน่อยเนาะ ครัวเนาะ
ตายวัดป่าเนี่ย
ครัวครัวครัวครับ
อันเมื่อกี้บ่ทันได้สุกบ่เลยนี่ โอ้เฮาเอาซะบวงใหญ่เอาซะบวงบักใหญ่นึง
ยัง
ไม่หยัง
เอาบ่เป็นหยังอืมคัก
โอ้ยมันคักกว่านี้
ปลาไปใช้เลย
ๆเอาขัวสุกบ่ได้ขัวสุกบ่นี่
ว่าพวกกินได้แล้ว
สุดยอดเลย
ก็ชื่อหมูมาถ่ายเบิ่งแล้ว
นี่ครับใบหูเสือครับไอ้น้อง ใบหูเสือคัก
เต่านี่เก่งเนาะแต่มือโทรมันมาอีก
อืมเดี๋ยวว่าเจ้าลงผู้เดียวได้สำนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
ๆนะครับสุดยอดเลย สุดยอดเลย
มันมัก
อยู่ของวัด
เล็กหน่อยมาปีเทอมมึงก็สิลงมา
น้อยกว่านี้ บ่ได้ สองคนลงพญานางเนี่ย
มันมักดีกว่าอยู่แล้ว
ปองปองข้าวพนม
อืมหอมขนาดครับ ใบหูเสือคักแล้วพี่น้องเด้อ เจ้าเดี๋ยวลูกเขามาปิดเทอมเด้อสาเขาหนาเฮือนเด้อ
ครับผม
อืม
สิได้พาเด็กหน่อยมากินสิ
อืมสาหนาเฮือนเลยหน่วยหนึง
เงินใหญ่แล้วบ่
หน่วยใหญ่
เต่ามึงเห็นสาหนาเฮือนเพิ่นอยู่หรอ
ไหน
เห็นว่าสาหนาเฮือนกูนะ
เอามองนะลง
เดี๋ยวการโลดสาหน่วยนั่น
ก็มองธรรมดานะเฮือนต้องมองมองเกามองชิปนะ
ไปไปเอิ้นผู้ใหญ่สั้นแน่ผู้ใหญ่วี่แน่มันกัน
จบแล้วหะเนาะ
ยบพงชักนะ อืม
เออแต่ผมจากผู้เดียวก็ยังจบแล้ว
อืม
ต้องมองชิปลงรุนนะ
เราเลยจ้ะ
หัวปลาไอ้น้อง
คนคนมาไปหากินได้ครับมาค่อยไปเลยนะ
นี่ครับหัวปลาครับ
เอาเอาน้ำเอา
ใส่เบ็ดเอามัดที่ขวดทิมลงทิมลงเลยนะ
หมอ
อืม
หมอเต่านี่ก็คล้ายๆเขาได้มักหากินคือกันเฮาก็ค่ำมากก็ไปหาเฮือนแม่เฮาโลด ไปหากินหากินคือกันครับ <laughs> มุกเพิ่น
ได้จอมเขาเคยได้เฮ็ดนักกินทำมาเขาได้เฮ็ดได้บาน
อืม ขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะครับครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเด้ออยากเห็นบรรยากาศการซุ่มแซวเฮ็ดแนวกินกินกันนะครับระหว่างญาติพี่น้องนะครับ ของคนอีสานสไตล์บ้านๆนะครับ ในการจับปลามาก้อยปลากินนำกันแซ่บๆนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนยังหนุ่มยังน้อยพู้นแหล้วหลายๆคนที่ไปอยู่ต่างประเทศต่างเมืองก็ เห็นบรรยากาศระลึกถึงนะครับ